แต่มีเรื่องสำคัญทางด้านเศรษฐกิจ2เรื่องนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่คงจะต้องพูดคุยกับพี่น้องประชาชนครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของมาบตาพุดครับ เรื่องของมาบตาพุดเนี่ยผมขอเรียนในเบื้องต้นก่อนนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะหาจุดสมดุลในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นที่มาบตาพุด นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือหาความสมดุลระหว่างการพัฒนากับการดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน จะเห็นได้ว่าช่วงที่ผมเข้ามาครับก็มีการประกาศ เขตพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นเขตควบคุมมลพิษนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้มีการประกาศ นะครับและผมก็ได้ยืนยันครับว่ารัฐบาลนั้นเนี่ย ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 67 ปัญหามีอยู่ข้อเดียวแหละครับว่าการตีความว่าวิธีการในการนำมาตรา 67 ไปใช้เนี่ยจะทำกันอย่างไรนะครับสรุปง่ายๆอย่างนี้ครับมาตรา 67 ของรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าโครงการพัฒนาต่างๆที่มีผลกระทบต่อชุมชนอย่างร้ายแรงเนี่ยครับ จะต้องทำการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผลกระทบต่อสุขภาพ นะครับและเปิดโอกาสให้องค์กรอิสระทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้ความเห็นนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับรัฐบาลก็ได้เดินหน้าในการที่จะวางกติกาว่าเงื่อนไข3ข้อนี้ครับจะปฏิบัติอย่างไรนะครับจริงๆแล้ว ผมก็ได้ให้เร่งรัดเรื่องนี้มาเป็นระยะเวลาหลายเดือนแต่ก็มีความเห็นที่แตกต่างยกตัวอย่างเช่นองค์กรอิสระเนี่ยควรจะเป็นองค์กรเดียวหรือขึ้นบัญชีองค์กรต่างๆไว้อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่จะอย่างไรก็ตามนะฮะรัฐบาลได้ถือแนวทางปฏิบัติว่า ไม่ว่าจะมีความพร้อมไม่พร้อมตรงนี้ต้องปฏิบัติการตามมาตรา 67 ทีนี้เมื่อจะปฏิบัติตามมาตรา 67 ก็ต้องมีคนชี้ครับว่าโครงการไหนเนี่ย ที่จะมีผลกระทบต่อชุมชนอย่างรุนแรง นะครับสิ่งที่รัฐบาลทำก็คือเอารายงานผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะซึ่งมีเรื่องของสุขภาพเนี่ยอยู่ด้วยเนี่ยเข้ามาเป็นเกณฑ์ นะครับโครงการที่ได้มีการเดินหน้า ในการอนุญาตไปเนี่ยคือโครงการที่ได้รับการยืนยันจากการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมว่าไม่มีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชุมชนก็จึงเดินหน้าไปแต่ถ้าโครงการไหนมีลักษณะเช่นนั้นก็ต้องหยุดครับจนกว่าเราจะสามารถปฏิบัติตามมาตรา 67 ได้อย่างไรก็ดีครับ ศาลปกครองเนี่ยได้วินิจฉัยนะครับเป็นคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะครับว่าควรจะหยุดทุกอย่างไว้หมดเลยซึ่งเหตุผลที่รัฐบาลต้องอุทธรณ์ก็เพราะว่าในบางโครงการแท้ที่จริงแล้วเนี่ยครับเมื่อลงทุนไปแล้วเนี่ยจะเป็นการลดมลพิษเพราะว่าเมื่อปี 2550 เนี่ยได้มีมติที่บังคับไว้นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของมาบตาพุดว่าโครงการที่จะขยายได้เนี่ยครับมาขออนุญาตในการขยายได้เนี่ยจะขยายได้ต่อเมื่อมีเงื่อนไขในการไปลงทุนในการลดมลพิษด้วย นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย ในระหว่างนี้นะครับก็จะอุทธรณ์ นะครับถ้าอุทธรณ์แล้วเนี่ยโครงการที่จะอนุญาตเพิ่มเติมเนี่ยก็จะหยุดไว้ก่อนครับ แต่โครงการที่ได้อนุญาตไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะดูว่าศาลเนี่ยจะมีแนวทางให้รัฐบาลปฏิบัติอย่างไรนะครับผมเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าผมก็ห่วงใยในเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทราบดีครับว่าพี่น้องโดยเฉพาะที่มาบตาพุดเนี่ยนะครับได้ประสบกับปัญหาซึ่งต้องยอมรับว่าในอดีตเนี่ยปัญหาที่ไม่ดูแลกันในเรื่องของผังเมืองก็ดีปัญหาในเรื่องที่บางทีมีการประเมินเป็นโครงการแต่ลืมภาพรวมนะครับของความสามารถในการรองรับทางอุตสาหกรรมเนี่ยผมตระหนักในเรื่องเหล่านี้ดีแล้วก็ยินดีนะครับอย่างที่เคยได้พบปะกับทาง ผู้ ที่ได้รับผลกระทบเดือดร้อนส่งตัวแทนมาเนี่ยว่า สามารถมาดูเป็นโครงการได้ครับแม้แต่โครงการที่อนุญาตไปแล้วนะครับถ้ามีข้อมูลว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยรัฐบาลก็ต้องดำเนินการนะครับเหมือนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งค้างคากันมาอย่างที่สระบุรีขณะนี้เมื่อกระทรวงสาธารณสุขสรุปผลมาผมก็ได้ส่งให้กระทรวงทรัพยากรและกระทรวงอุตสาหกรรมได้ดำเนินการในทางกฎหมายว่าจะเดินหน้าอย่างไรต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นผมขอยืนยันว่ารัฐบาลจะปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็จะดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเพียงแต่ว่าขณะเดียวกันรัฐบาลก็ต้องดูแลครับว่าในส่วนของนักลงทุนนะครับซึ่งเข้ามาลงทุนภายใต้ความเข้าใจของเขาว่าปฏิบัติตามกติกาของบ้านเมืองทุกอย่างเนี่ยก็ควรจะมีความแน่นอนความมั่นใจตามสมควรนะครับขอเรียนว่ารัฐบาลจะทำเรื่องนี้อย่างรอบคอบคำนึงถึงผลกระทบรอบด้านนะครับมีความสมดุลก็คือว่าการพัฒนาเดินได้แต่เป็นการพัฒนาที่สอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องประชาชนและ ไม่กระทบคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับในลักษณะที่ทำให้เกิดความเสียหายเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆแล้วก็เรื่องนี้ผมก็ได้ตัดสินใจนะครับว่าจะต้องทำเป็นภาพใหญ่ของทั้งประเทศเลย นะครับจึงได้มีการปรับปรุงครับเดิมมีคณะกรรมการดูแลการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้และอื่นๆเนี่ยขณะนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับให้สภาพัฒน์เนี่ย เสนอมาเลยว่ามีอุตสาหกรรมอะไรบ้างนะครับที่เราคิดว่าประเทศไทยอาจจะไม่ต้องการเลยนะครับเช่นอุตสาหกรรมหนักหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นผลกระทบต่อเศรษฐกิจรายได้การจ้างงานเป็นอย่างไรเราสามารถเอาเรื่องการท่องเที่ยวเอาเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์มาทดแทนได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับซึ่งสภาพัฒน์ก็จะ กลับไปศึกษาแล้วก็รายงานเรื่องนี้กลับเข้ามานะครับ